ตัวเฉยตัวเฉยไม่รับรู้อะไรมันรู้ทุกอย่างนะมันรู้อารมณ์อะไรเกิดขึ้นแต่มันเฉย
อ๋อ
มันเหมือนกระจกที่วางอยู่แล้วอะไรวิ่งผ่านอะไรอยู่ข้างหน้ามันมันรู้หมด แต่ว่าไม่มีอะไรเข้าไปในกระจกได้
อืมค่ะ
และและในกระจกมันก็มีจริงด้วยนะเช่นเราไปยืนหน้ากระจกอ่ะเราก็มีอยู่จริงๆในกระจกนั่นแหละ แต่มันไม่ได้อยู่ในกระจกมันเป็นภาพสะท้อนเฉยๆเพราะฉะนั้นมันสะท้อนออกมาเฉยๆแต่ว่าตัวกระจกเองอ่ะไม่ได้รับอะไร คือไม่มีอะไรอยู่ในกระจกอ่ะ
อืม
แต่ถ้ามองเข้าไปแล้วไปเห็นกระจกว่ามันสะท้อนตัวเองแต่ตัวกระจกเองอ่ะมันเหมือนด้านหลังมันไม่มีอะไรเห็นไหมกระจกอ่ะต่อให้มาดูข้างหลังก็ไม่มี
ค่ะ
เออกระจกมันถ้าบอกว่าคือถึงตรงนี้มันถึงจะเข้าใจอ่ะมันถึงจะเข้าใจแล้วถ้าจะฝึกง่ายที่สุดก็คือไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมาชอบใจไม่ชอบใจก็ ให้ให้เฉยๆอ่ะ ไม่ไปวิ่งตามไม่ไปสุขไปทุกข์กับมันก็เฉยๆ ฝึกเฉยๆไม่ต้องไปรู้อะไรเลยมันจะขาดเอง มันง่ายมันเป็นตัวสุดท้ายแต่ก็สามารถเอามาเก็บแล้วมาทำได้เพราะเราเห็นอารมณ์เห็นความคิดแล้วเราสามารถรู้ตรงนี้ได้ก็แค่ไม่ไหลตามมันไม่ใช่ ตัวตนนั่นเองตัวเฉยก็คือละตัวตนถ้าอัตตาตัวตนหมดมันก็หมดหมดมันก็เฉย มันก็ไม่ใช่ว่าง ไม่ใช่ว่างนะว่างกับเฉยคนละตัวนะ
ค่ะ
ที่เขาไปบอกว่าเห็นความว่างก็ยังไม่ใช่อ่ะ แล้วก็ถูกแหละแต่ถ้าคนไม่รู้จักตัวเฉย ก็จะคิดว่าว่างอ่ะคือพ้นทุกข์แล้วหรือว่าไม่ต้องเกิดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืมไม่มันมันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่
อืม
ต่อให้ฐาน ไอ้ตัวจิตมันว่างอยู่แล้ว ไอ้ตัววิญญาณที่เราเรียกว่ารูปนามตัวแรกเนี่ยที่มันแยกออกมาประตูหน้าอกเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยที่เราว่าอยู่ๆมันว่างขึ้นมาเลยว่างแบบไม่มีอะไรเลยนะ เราก็นึกว่าใช่เอาไม่ใช่อีกทำไมเรามาไอ้ความคิดที่จะคิดมันไม่คิดทำไมเรามามองไป ความคิดไม่คิด ไอ้ตัววิญญาณก็ไม่ได้ปรุง ไอ้ตัวจิตตัวนี้ก็เดินเห็นสามฐานดับอ่ะมันคือมันไม่ปรุงอะไรเงียบปิด มันไม่ปรุงอะไรเลย ก็เข้าใจผิดอีกอ่ะก็คิดว่าตัวเองจบกิจแล้วแต่มันมีตัวที่เห็นสามฐานนี่ไง
ค่ะ
เออมันมีผู้รู้อีกตัวหนึ่งมันมีตัวรู้อยู่ตัวหนึ่งที่มันไปเห็นสามฐานนี้ดับ ถ้าเราไม่เฉลียวใจแล้วก็ว่าเราเราได้แล้ว แต่ถ้ามันเฉลียวใจเฮ้ยแล้วมันใครเห็นน่ะ เออใครไปเห็นไอ้สามฐานนี้มันดับอ่ะ พอเราเข้าไปดูไปดูไปเอาว่ามันมีมันมีมันมีอยู่ตัวตอนแรกว่าไม่มีมันมีมันผู้รู้ตัวนี้มันไปเห็นตัวนั้น
ค่ะ
มันจะเป็นผู้รู้อยู่ อืม การที่เอาผู้รู้ตัวนี้ออกก็คือเขาบอกว่า เอ่อบางคนก็ใช้คำพูดว่าอะไรนะ ต้องฆ่าผู้รู้ว่าอย่างเงี้ย ต้องฆ่าผู้รู้ซึ่งมันเป็นคำที่ ฟังแล้วมันมันเข้าใจยากมากเลย
ค่ะ
มากๆเลยนะเขาบอกให้ฆ่าผู้รู้ฆ่ายังไงอะฆ่าผู้รู้นี่แหละบอกภาษาเนี่ยพอพูดออกมาแล้วมันสื่อสารแล้ว มันอยู่ที่คนตั้งแต่ความจริงก็คือ การจะฆ่าผู้รู้ได้ก็คือ ความเฉย ทุกอย่างดับหมดแล้วอะไรหมดแล้วอะแต่ตัวเฉยตัวเดียวเป็นตัวจบเพราะว่า อัตตาตัวตนมันยังมีมันเลยมันเลยไปเห็นสิ่งเหล่านั้นอยู่ถ้าตัวตนหมดอะผิดถูกไม่มี เหตุผลไม่มี มันก็ไม่มีอะไรเลย เมื่อตัวตนไม่มีมันจะไปคิดอะไรมันจะไปปรุงอะไรได้ตัววิญญาณไม่เสพอารมณ์ตัวตนก็ไม่มี จะบอกว่างก็ไม่ใช่เพราะว่างมันว่างอยู่แล้วมันว่างอยู่แล้วว่างมันก็ยังมีอยู่ตัวเห็นว่างอ่ะที่บอก ไอ้ตัวเฉยเนี่ย สิ้นชาติขาดภพมันตรงที่ว่ามันปรุงไม่ได้นอกจากปรุงไม่ได้หรือเออมาเราอยู่ในขันธ์ห้าใช่ไหมขันธ์ห้ามันยังทำงานอยู่ธาตุสี่มันก็ยังมีอยู่เลยถ้าจะบอกไม่ให้มันปรุงเลยเป็นไม่ได้แต่ก็มันก็ปรุงก็ปรุงไป เออปรุงก็ไปไปเหมือน เออ เขาเรียกว่าหม้อแกงที่ที่เราใช้แกงผัดอะไรอ่ะอืม มันก็ใช้หุงข้าวมาแล้วก็ทำอาหารกินกันใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
แกงมันก็ไม่ได้ไปอยู่ในหม้อไม่ได้ไปติดไปฝังอยู่ในหม้อได้นะอืม
ค่ะ
แต่ว่าได้ยินนะ คำจะจบแต่เราไม่ลืมตัวนี้นะเราพยายามมาเฮ้ยปรุงปะวะ ไอเห็นรูปปรุงปะวะพอมันคิดมาไหลปะวะ หูได้ยินเสียงไหลปะวะ ไหลก็รู้ว่าไหลแต่รู้อยู่แต่ทำเฉยๆพยายามฝึกทำเฉยๆมันเอาไม่ได้ก็ไปทำอย่างอื่นซะ ให้มันหายไปก่อน คือหาอุบายให้ตัวเองอ่ะอย่าให้เป็นข้องงำเรา ในที่สุดเราพอเราเริ่มเฉยเป็น อารมณ์ที่มันเคยปรุงอ่ะอ่าสรุปง่ายๆมันจะอารมณ์เคยปรุงแล้วอยู่ๆมันหายไปเราจะเห็นตัวที่มันที่เคยเห็นน่ะที่มันจะแบบว่า มันเข้ามาไม่ได้อันนี้เป็นเป็นขั้นต้นเป็นขั้นต้นมัน
ค่ะ
เป็นขั้นต้นมันกำลังเข้าเส้นทาง